สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์ได้อครับพี่น้องครับมื้อนี้ก็ ตรงกับวันที่ 4 มกราคม 67 ครับผม ครับคลิปนี้ก็จะมาพาพี่น้อง FC มาตามตัวเลขของแม่ลินเด้อครับผม แม่ลินฝันแม่นครับพี่น้องเนาะ ครับเพิ่นก็ เชิงเลขดูครับผมจากความฝันของเพิ่นแล้วเพิ่นก็ไปเบิ่งในตำราฝันครับพี่น้อง ล่าสุดงวดที่ผ่านมาเพิ่นก็ฝันว่าเพิ่นได้นั่งรถตู้ ไปกรุงเทพครับพี่น้องเนาะเพิ่นก็ เปิดตำราฝันเลยครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็น4044ครับผมในตำราฝันหรือว่า47ครับ ก็ถือว่าเพิ่นฝันแม่นครับพี่น้องงวดก่อนหน้านั้นเพิ่นก็ ฝันว่าเปียงจับขาเพิ่นครับเลขก็ออก85ครับพี่น้องเนาะถ้าพี่น้อง FC จำได้เลขแม่ลินครับ เอาคลิปนี้ครับผมงวดวันที่ 17 มกราคม 67 ครับมาตามต่อให้พี่น้อง FC ไปพิจารณาเบิ่งตีความฝัน หรือว่าแม่จะ เปิดตำราฝันที่ว่า ฝันได้เป็นเลขตัวใดครับพี่น้องเนาะไปเบิ่งกันในคลิปนี้เด้อครับผม ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับแม่ลิน เก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณแม่เด้อครับผมฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์อูน้ำชัยในเด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขความฝันกับแม่ลินกันเลยครับ
ฮัลโหล
ครับแม่ลินครับเก่ามาเชียร์สวัสดีครับผม
จ้า จ้าวันนี้จ้า
ครับสวัสดีปีใหม่เด้อครับแม่
จ้าสวัสดีปีใหม่เช่นกัน
ครับ มีความสุข
เออ
สุขภาพแข็งแรงครับแม่ครับผมร่ำรวยครับผม
จ้า เช่นกัน ขอให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญ ก้าวไปข้างหน้าก้าวไปเอาโชคเอาลาภเอาไส้เด้อลูกเด้อให้มันได้หลายๆ
ครับแม่ ครับผมสาธุครับ
งวดหน้าให้มันได้สามตัววนพุ่นนะ
เห็นอยู่ครับแม่ ครับ
จ้า
เสียดายได้ซีซีครับแม่ว่าหันเลขฝันแม่ครับ
เอ้ยก็ยังว่าอั่นแม่โทรไปตู่ก็บ่รับจักเที่ยว่าสิบอกจะไปซื้อเด้อฉันจะไปซื้อติดหาติดเจ็ดติดอันนั่นสี่ไอ้ติดแปดเด้อมันบ่มาแล้วแม่เสียงแล้วมันเห็นแต่ผีผู้หญิงว่าสิบอกอะนะ
โอ
ผู้หญิงมัน้ก็มีแต่สี่เออผีผู้หญิงมันเป็นสี่
ยากหลายก็บ่ได้รับสายครับผม
ไปเบิ่ง มัน ทำนายฝันแม่ก็มีหลายเหลี่ยมมีตั้งสี่เหลี่ยมพุ่นนะเหลี่ยมเลขรับทรัพย์มันบ่มีมันบ่มีอันนั้นเดี๋ยวมันสิมีแต่440แล้วก็44 49บัดนี้แม่ก็เลยตัดออกเก้าบ่เอาบัดนี้เอาตั้งแต่44กับ 40ถ้าฝันเห็นผีมันสิอัน
ครับ
คืออันน้ำเสียว่าฝันว่าแม่ตายเนี่ยเห็นโลงศพนั่นล่ะเห็นบ่มันก็มีสี่
แม่นครับผม
มันก็มี44ก็บ่พากันเอาว่า44
<laughs> เอาอยู่แม่บ่ได้เอาหลายครับผม เป็น <laughs> คนบ่เล่นหลาย
โอ้ ยเสียดาย
ครับ
อืม นั่นล่ะ แม่ก็เสี่ยงเนาะก็สิโทรไปดูนี่ว่าแม่เสี่ยงตัวใดแม่เสี่ยงบ่ได้ว่าสิบอกว่าอย่าเล่นมันเสี่ยงบ่ได้อธิษฐานแล้วมันบ่เข้าว่าสิบอกกันนะ
อืม
แต่แม่ยังบ่เอาเนาะแม่ยังห่วงเจ็ดมันยังบ่มาเด้ไปห่วงหามันก็บ่มาเด้
ครับ
ไปเสี่ยงหานึงมันก็บ่ได้เสี่ยงที่เจ็ดก็บ่ได้เลยว่าบ่เอาแล้วสองตัวนี้แหละเลยเอามาเอา44กับ 40
51อัน อายุหลานติครับผม 15กับพ.ศ.เกิด
จ้า นั่นแหละ เลขตัดเจ็ดตัดอันหาออกหมดเอา0กับ4แหม
ครับ
44 40บัดนี้นี่การ เลขมาได้เลขล่างอันพ่อได้ฝันเห็นพ่ออัน เล่ากันฝันเห็นเล่าดูเนาะมันสิมาอายุพ่อบ่กับอันฟังคลิปน้ำเสียว่าแม่ค้าว่านั่นล่ะมันมาตรงกับเลขแม่น่ะนะจริงกับเลขอันพ่ออายุพ่อเจ้าของอันนั้นล่ะแม่เลยว่าห่วย
ครับ โอ้เพิ่นที่เพิ่นเสียไปครับ
จ้านั่นล่ะที่แม่เคยบอกสู่ฟังอายุคน98น่ะนะ นั่นล่ะ
อืม
ฝันเห็นเล่าดูแม่ก็เลยเอา9889กับอัน9779เลขล่างเอาสองตัวสองคู่อย่างละสองคู่
ครับ โอ้เล่นบ่หลาย
แม่บ่เรียนหลายดอก บ่แม่บ่เคยเรียนแต่บ่เกินนี้ดอกล่ะ
<laughs> เอางวดหน้าแม่มาเอางวดนี้ครับผมมา
บ่เรียน
เบิ่งกันดูครับพี่น้องบัดนี้แม่ฝันว่าจั่งใดครับตาม
จ้า บัดนี้เด้อ
ตามติดตามต่อ
อันฝัน เมื่อวานนี่ฝันบ่ยาวดอกอัน วันที่สองเขานอนแล้วมันเมื่อยมันเพลียเนาะ
ครับ
บัดนี้ ฝันว่าเพิ่นไปเลี้ยงควายกับหมู่ อันอยู่บ้านพุ่นน่ะแต่ว่าควายเพิ่นมีแต่ควายของบ้านเฮาอันควายดอนเนาะแต่ว่าถ้าอันบ้านทางไทยเขาเอิ้นเปียกเนาะควายเปียกนี่แหละ
กล้วยเผือก ครับผม
อัน4-5ตัวพุ่นล่ะไปกับหมู่สองคนนั่นล่ะ
ครับแม่
ก็เลยพากันค่ำมาก็เลยพากันไล่เข้าคอกนั่นล่ะควายเข้าคอกแล้วก็เลยตื่น อันนี้ล่ะ
โอ
ไปอ่านทำนายฝันมันก็มีอัน49
้
4อัน4 46มันเขาสิแปลให้พร้อมเด้6อัน449 446เขาแปลให้พร้อมตัวอันที่ทำนายฝันน่ะนะ
49
เขาแปลทั้ง6ทั้ง9อันล่ะ
อัน แต่ว่าควายนี่มันจะเป็น49 46ติแม่
มันเป็น49 46แต่งวดนั้นเด้องวดอันที่มันแม่ว่าสู่ตัวฟังที่ว่าแม่ตีสามตัวบนน่ะเนาะแม่ก็ฝันว่าอันชีอันยานพาหนะอันนั่นล่ะที่แม่เขียนให้ตัวลงคลิปเมื่อกี้นั่นล่ะอันวันนั้นก็ฝันว่ายานพาหนะบัดที่นี่ อันขี่รถทั่วไปทอดผ้าป่าเที่ยวนั้น
ครับ
เลยไปเอาคำว่ายานพาหนะแล้วบัดนี้อันแล้วฝันว่าไปหาบเขาขึ้นล้านไปเกี่ยวเขารับจ้างเกี่ยวเขาละหาบขึ้นล้าน บัดนี้แม่เลยว่า เลขมันต้องคันบ่เป่าหน้ามันก็ต้องหามบัดนี้พอไปฝันว่ายานพาหนะนี่มันต้องเป่าหน้าบัดนี้ มันมี449บัดนี้แม่ไปตีลังกา4 449อันหลังวันนั้นที่ว่าแม่ถือสามตัวบนนะ
อืม
บัดนี้ยานพาหนะเนี่ยบัดนี้วันนั้น มันออก44ล่างเนาะ
ครับ
ออก44ล่างออกทั้ง44อัน6บนน่ะมาออก44ล่างบัดนี้แม่กับฝันอีกยานพาหนะแม่แล้วว่า มันต้องมีเลข4บ่พ้นบัดนี้มีแล้วว่าแม่พันแม่ไปเอา แม่ก็เลยเอาว่าจังได๋มันต้องงวดก่อนมันเป็นลางแล้วงวดนี้มันก็ต้องเป็นบนน่ะนะแม่คิดว่านะ
ครับ
เออ นั่นแหละมันหนีเลข4บ่ได้ยานพาหนะเนี่ยคันฝันเห็นเลยขี่รถขี่ลาในเบิ่งโลด
บัดนี้
มันสิขึ้นมาเลขตัวนี้ล่ะ
บัดนี้
มันมีละมันเลข4
แม่ บัดนี้ ฝันเห็นฝันว่าไปเลี้ยงควายนี่มันมีแค่สองหางนี่บ่แม่
มันมีหลายอยู่มันมีฮอด40อัน4 406 766
406
เลข
766
เลขสองตัวมันก็สิมีอัน4 49 46 40
ครับผม
เพราะว่า46ที่เขาแปลให้เฮาล่ะมันเปรียบจากอัน49นั่นล่ะ6กับ 9มันตัวเดียวกันเขาแปลให้เฮาพร้อมนั่นล่ะ
ครับ
นั่นล่ะ
ฝันเห็น เห็นวันฝันเห็นควายดอนเด้อครับผมแม่ไปเบิ่งใน
ค่ะวันนี้
อันสมุดหรือว่าตำรา
มัน บัดนี้เลขสามตัวมันเป็น406แล้วก็449แล้วก็766
ครับผม
ฝันนี่เมื่อคืนนี่ฝันอีกบัดนี้อันนั้น ฝันว่าอัน ไปใส่ด่างบัดนี้ไปใส่ด่างไปยามปลา
ครับผม
ขาวได้ปลาขาวตัวบักใหญ่ล่ะปลาขาวอันอีไทยตัวมันใหญ่เนี่ยล่ะ
ครับ
สองตัวบัดนี้ปวด ออกมันก็หลุดตกลงแม่งเอ้ยสันดอกตกจนอีกก็ตกลงอีกบัดนี้ ไปบัดสุดท้ายบัดนี้ได้อีกปลาขาวอีกตัวนึงบัดนี้จับได้บัดนี้บ่หลุดมือว่ะได้ปลาตัวเดียวได้ปลาขาวตัวเดียวเมื่อคืนนี่
ครับ แต่ปลาขาวตัวเดียว
บัดนี้ได้ไปตักน้ำไปน้ำสาง ไปน้ำสางแล้วไปตักน้ำสางบัดนี้อันไปตักน้ำมาอาบบัดนี้น้ำสางเป็นน้ำสางท่ออัน เป็นท่อคือเขาโบกปูนเนี่ยล่ะ
ครับผม
ท่อโบกปูนบ่แม่นน้ำสางที่เฮาปูนอันปูนเด้เป็นน้ำสางท่อโบกปูนนั่นแหม
ครับแม่
อันล่ะ ไปตักน้ำขึ้นมาอาบอันล่ะ บัดนี้ ลูกมันก็ฮ้องเนาะมันตี 4กว่าล่ะ แม่เลยตื่นพอดีวันพระก็เลยพากันเตรียมมาลูกมาเตรียมของไหว้กับสามี มาเตรียมของไหว้หั่นล่ะ ฝันทำนี่ล่ะเมื่อคืนนี่
ครับ
นั่นล่ะ แต่ว่า มันได้ปลาตัวเดียวปลามันจึงเป็นเลขเจ็ดได้บัดนี้ล่ะ
ปลามีเกล็ดครับผม
ปลาตัวเดียวปลามีกินไม่ได้ตัวเดียว บัดนี้แม่คิดว่าคือมันเลขเจ็ดมันสิไปอยู่หลักร้อยบ่ก็ที่ว่าที่ไปอ่านคำว่าน้ำสางบ่อน้ำนั่น มันมี 05 08 01
อืม 05 08 01
เลขสามตัวมันเป็น ไอ้5ไอ้805ไอ้501เลขสามตัว
805 501อันนี้ฝันวานฝันล่าสุดเมื่อคืนนี่นะครับผม
อันนี้ไปตักน้ำอันนี้ปัน
แม่ไปซ้อมมึงไปตักน้ำสาง
ไปบ่อน้ำอันนี้ท่านมาบ่อน้ำ
ครับผม
แต่ว่าป่าแต่มันได้ตัวเดียวแม่เลยคิดแม่ผันเลยคิดว่า บ่อน้ำมันเป็น05แล้วหรือปลาตัวนึงเป็น7มันสิบ่เป็น705บ่ซั่นเด้เท่านี้
อืมน่าจะ
ก็มันฝันมัน คันบ่เป็น805มันสิเป็น705บ่แม่ก็เลยตีแบบนี้
เอาใส่ใน ฝันนั่นน้ำเห็นน้ำสางนี่เนาะแม่เนาะ
นั่นแหละ ฝันเห็นน้ำสางมันมีเลข3ตัวมันมี805กับอัน501เลขสองตัวมันเป็น08 05 01
ครับ
เลขสองตัวอันนี้บ่อน้ำนี่ฝันเห็นบ่อน้ำนี่ นั่นแหละแม่เลยว่า
อืม
มันสิอันค่ะมันบ่เป็น805มันอาจสิเป็น705บ่มันเลข7มาตัวเดียว
ครับ ลองเบิ่ง
อันที่เก้าที่หมูคนบ่เนี่ยอาจสิเป็นเลขล่างก็ได้คิดแม่คิดว่า
ครับผม
ถ้ามันบ่เป็นบนมันอาจสิเป็นล่างใช่ไหม
ครับ
แต่บ่รู้ว่าแม่สิฝันอีกบ่เท่านั้นล่ะ
โค้งสุดท้ายอีกเทื่อหนึ่งครับ
เพราะว่า เพราะว่าแม่ก็ฝันได้ซุงวดอยู่มันมาเลยว่า ก็สรุปแล้วปีนี้แม่ถือ14งวด
ปีว่างหันได้แม่เนาะ
สรุปแล้ว ปีนี้ปี 6ปี65อันปี66นี่
14 งวด ครับ
ปี65ปี65ถือ20งวด
ปี 6ปี 65ถูก20งวด
ปีนี้ไอ้ปี ปี6อันปี6 บางอย่างเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ถือ14งวดแสดงว่าหน่อยที่สุดเลย
อืม
หน่อยที่สุดเลย 14งวดนี่
ถือว่า ถูกอยู่
แต่ว่าอัน ห้างเทียมมันก็ได้ทั้งบนทั้งล่างห้างเทียมมันก็ อันได้แต่บนห้างเทียมก็ได้แต่ล่างสิเนาะมันก็บน
ครับ
ห้างเทียมกับห้างเทียมเขาก็พลาดไปเทียละงวดคันพลาดก็บ่เกินงวด2งวดแม่ก็เข้าอีกคือเก่า
ครับผม เอานี่แหละครับผมมาเบิ่งพิจารณาไปนำกันครับ
นั่นล่ะ จ้า
เก้ามาเชียร์ก็
ดีเด้อพี่น้อง FC เอ
ครับ <laughs> ค้รับโชคได้รับมาตลอดครับผมงวดนี้ก็ลองเบิ่งครับผมเลขฝัน2คืนนะครับพี่น้อง2คืนในช่วงต่องวดครับพี่น้องเนาะเดี๋ยวเก้ามาเชียร์จะสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง
ยจ้า
ครับ
จ้าจ้า
เก้ามาเชียร์ก็ขอบพระคุณแม่ลินเด้อครับแม่ ครับ
จ้าจ้า จ้าเช่นกันลูก
ครับแม่จะรบกวนแม่ส่ำนี้ครับผม
ขอให้เป็นที่ จ้าจ้าสวัสดีจ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมครับแม่ลินเพิ่นฝัน ขึ้นต่องวดครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ปีใหม่แล้วครับผมเพิ่นฝันขึ้นที่วันที่2ครับ ฝันว่าไปกับหมู่ไปเลี้ยงควายครับผมเห็นแต่ควายดอนครับพี่น้องเนาะ เพิ่นเบิ่งในตำราก็ควายดอนก็คือควายเผือกนะครับผมเพิ่นเบิ่งในตำราก็จะมีเลข49 46 40ครับผมครับเลข3ตัวก็จะมี406 449กับ766ครับผม แล้วก็เมื่อคืนล่าสุดครับผมเมื่อคืนเพิ่นกับฝันว่าเพิ่น ไปใส่ด่างครับได้ปลาตัวเดียวครับพี่น้องเนาะได้ปลาขาวตัวเดียวครับแต่ว่าเพิ่นไปโฟกัสที่ว่า ฝันว่าเห็นสางครับผมเห็นน้ำสาง ครับเพิ่นไปตักน้ำอยู่สางแล้ว เลขอันฝันว่าน้ำบ่อที่ว่าน้ำบ่อสางนี่ครับพี่น้องเนาะก็จะมี05 08 01ครับ805กับ501ครับผม เพิ่นก็เลยว่าย่านความฝันที่ว่าเห็นนั่นปลาตัวเดียวครับเพิ่นก็เลยเอา7 7มาใส่ ทางหน้าเป็นหลักร้อยเด้อครับพี่น้อง705ครับผมเอาพิจารณาเบิ่ง เป็นแนวทางเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับผม ครับเลขแม่รินฝันแม่นครับลูกเด็กเป็นหยัง ครับถ่ายคลิปนี้เก่ามาเชียร์กะ ขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีเด้อครับผม ถูกหวยลงเงินไปน้ำกันครับ ในงวดวันที่17มกราคม66สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ เห็นบ่ พี่ดิก